ครับสวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่นะครับ พอดีวันนี้ได้พระยอดธงมาก็เลยอยากมา เล่าเกี่ยวกับเรื่องของพระยอดธงสักนิดหนึ่ง นะครับ พระยอดธงเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นพระที่พุทธคุณพวกเกี่ยวกับพวกแคล้วคลาดพวกชัยชนะอะไรประมาณนี้ นะครับเพราะว่า ถ้าเราย้อนกลับไปก็เมื่อสมัยอยุธยานะครับยอดธงถ้าดังไหนแล้วก็ ได้ยินประจำนะก็ยอดธงอยุธยา นะครับสมัยอยุธยาก็ต้องเจอกับพวกเกี่ยวกับภาวะสงครามนะครับ ต้องเจอเกี่ยวกับพวกภาวะสงครามนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการขยายอาณาเขตนะครับหรือว่าการ ป้องกันการลุกรานจากประเทศเพื่อนบ้านนะเนาะนะครับ ก็พูดง่ายๆทั้งทหารทั้งประชาชนทั้ง บุคคลทั่วๆไปก็ต้องการเกี่ยวกับสิ่งที่ยึดเหนี่ยวแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจในการสู้รบ นะครับซึ่งเราก็ถือว่าเราเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว นะครับฉะนั้นนะครับเราในการสู้รบของทหารแต่ละครั้งนี่ก็จะถือว่าในการออกไปรบเนี่ยก็ต้องเกี่ยวกับด้านแคล้วคลาดและก็สายเหนียวคงกระพันชาตรีด้วย นะครับ ฉะนั้นพระยอดธงเนี่ยถือว่าเป็นพระ ที่ ถ้าในการสู้รบนี่ต้องออกไปประจำนะครับ เดือยที่เราเห็นเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่ายอดธงเนี่ยเดือยที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเอาไว้ เสียบปลายยอด นะครับเอาไว้เสียบปลายยอดส่วนจะเป็นเนื้ออะไรนะครับถ้าเป็นพระมหากษัตริย์ถ้าเป็นธงของพระมหากษัตริย์ก็จะเป็นพวก เนื้อทองคำนะครับก็ไล่กันไปนะฮะพวกพระมหากษัตริย์พวกพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าพระยาแม่ทัพในกอง นะครับแล้วแต่ เขาเรียกว่าไงนะแล้วแต่ ยศถาบรรดาศักดิ์เนาะ นะครับก็จะไล่เรียงกันไปเป็นพวกเนื้อทองคำเนื้อนาคเนื้อเงินเนื้อสำริดนะครับเนื้อชิน นะครับ แต่ก็ พุทธคุณของยอดธงก็อย่างที่ผมแจ้งไปนั่นแหละ นะครับก็จะเด่นเกี่ยวกับสายเหนียวคงกระพัน นะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเด่นเกี่ยวกับพวกชัยชนะนะครับพวกชัยชนะต่างๆฉะนั้นนะพระยอดธงนี้ถือว่าเป็นพระที่ดีไหมดีครับ นะครับดีฮะนะครับเกี่ยวกับการด้านประสบความสำเร็จ นะครับด้านประสบความสำเร็จทำอะไรก็มีแต่ชัยชนะ นะครับพุทธคุณก็จะเด่นไปทางนั้นนะครับแล้วก็ยังคงกระพันชาตรีสายเหนียวด้วย นะครับยอดธงที่ดังเนี่ยก็จะเป็นยอดธงสายอยุธยา นะครับยอดธงอยุธยา นะครับยอดธงอยุธยาก็มีหลายกุนะครับมีหลายกุ นะครับเนาะแต่ก็จริงๆแล้วก็ พระยอดธงนี้ก็พบเจอทั่วๆไปนั่นแหละในประเทศไทยนะครับพบเจอทั่วๆไปไม่ได้เจอเฉพาะอยุธยาหรอกนะครับพบเจอเยอะอยู่นะครับ อ่ะวันนี้ก็ เอาเกี่ยวกับพระ ยอดธงมาเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่ง นะครับว่าพระยอดธงเนี่ยพุทธคุณเขาเด่นทางไหน นะครับพุทธคุณเขาเด่นทางไหนนะ ยิ่งถ้าเกิดเราทำงานเกี่ยวกับพวก เสี่ยงอันตรายอะไรพวกนี้ นะครับลองหาติดตัวไว้นะครับพระยอดธง นะครับแล้วก็ทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จทำอะไรก็มีแต่ชัยชนะอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ คลิปนี้ก็ ผมเซียนตัวใหญ่ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อนคลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับ ผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ